I'm a big, big girl in a big, big world.
มาแล้วทำดีพวกเมา
ลืมกดตังค์มาให้
เอาไม่เป็นไรครับ
เนกับเลียว
พี่เนมานี่ เอายาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
เอา
ครับขอโทษครับ
เฮ้ยทำไมสีมันสว่างจังวะ
แก้มเบียร์
หนูบอกแล้วพี่เนไม่ได้งอนพี่เนปวดขี้ค่ะ พอดี
เนี่ยเขาบอก
หุ่นบางร่างเพียวร่อนชน
ว่าหอมจริงอะ มันเป็นมุมกล้อง
พี่เนงอนนี่อย่าง
ไม่ใช่ครับ
พี่เนเขาไม่เชื่อว่าพี่เนไปกินขี้ในห้องน้ำมาอุ้ยไม่ใช่พี่เนไปขี้ในห้องน้ำมานะคะ พี่เนไม่ได้
พี่
เดี๋ยวกูฟังเสียงสองเลย พี่เนกินขี้
บ่คือดอก
ทำไมมันแสงมันมากปรับไปอีกข้างนึงนี่เออนั่นแหละ
พี่เนมันหนูไม่ชอบแบบนี้แหม
เออผมพี่ชอบ
ลังเทื่อกูกับปอบค่ะกูก็อยากได้ปอบเนาะเฮ้อ
เออนั่นแหละแบบนั้นแหละ
แม่มันกูใส่แต่นี่แหละ
บัวลังเทื่อมันกับปอบ
เพื่อใส่สิ
มันมืดเกินเอารถไฟเอา
แหมกูก็ไม่อยากใส่แหม
มันเหมือนสีลุงเลยเอ้ยอะไรนะเขาเรียกเรนโบว์
บอกไปว่าเหรียญไพ่บอกมึงเหมือน
มึงสภาพ
ถ้าทวงอ่ะไม่คืนแต่ถ้าไม่ทวงอ่ะลืม เลือกเอา
หนูเคยทวงคืนกับพี่เนไหมไม่เคย
นี่
ใช่ไหมถูกต้องไหม เพราะพี่เนก็ไม่เคยทวงกับหนูเหมือนกัน
ครับ เอามา20
อุ้ย
อะไร
เอาไป50 บาท อุ้ยมึงเอาให้มันเหี้ยหรอ
โอ้ยทำไมหนูนั่งไว้ดีๆลูก
ขอดูพี่จอยหน่อยพี่จอยนี่อยู่ครับอันนี้ไว้ย้อนกับพวก
พี่จอยไปทำสีผมมาครับพี่จอยอ้อรอครับ
อุ้ยดอกกุหลาบตั้งว่าปักไลหรอก
มันสว่างไปอ่ะต้องไปทำไม
ใช่ไหมหนูบอกไม่สว่างเหมือนกัน
สว่างไปอ่ะ
พี่จอยมานั่งนี่ มีคนคิดถึง
พี่จอยไปหากิ๊กมาครับ
ไปทำสีผมมาแต่ว่า
พี่จอยไปหากิ๊กมา
เอ๊ะไหมมันสีเหมือนกันเลย
ใครสว่างกว่าใครว่างว่า
พี่จอยสว่างกว่าของเขาอีก
เอาไหน
เฮ้ย
หนู
เฮ้ยเขาเต็งเขาเต็งเฮ้ยเฮ้ย ของพี่สว่างกว่าอีกเฮ้ย พี่คนจังหวัดอะไรคะ
ความ
พี่คนจังหวัดอะไรคะ
ถามใครคะอยู่กันกี่คน
FC ถามว่าพี่คนจังหวัดอะไรคะ
ถามพี่จอยถามหนู
น่าจะหนูเพราะว่าอะไรเมนมันเพื่อน จังหวัดอะไรคะ
เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรกินกัน
ในตู้เย็นมีถ้ามา
ไปซื้ออะไรกินเลยสัก10 บาท
ได้ค่ะ ขอตั้งมา10 บาท
สวัสดีค่ะ
ดอกกุหลาบให้ตั้งเยอะเนี่ย
ยางสีฟันพี่เบียร์หลายสีมาก
กูเคยเห็นมึงใส่มือสุดท้ายเดือนสุดท้าย
เจ็ดสีมณีเจ็ดสี
ใช่ใช่ใช่2
แบบนี้ป่ะ
เดือนแบบนี้แหละ
อยากจัดใหม่เลยอะ
หลายสีแต่ไม่หลายใจ
จัดฟันไป
พี่เนยไปจัดฟันไป หรือจะจัดอย่างอื่นหรือจะจัดกันเหรอคะ
จัดกันไหมจัดกันไหม
จัดกันไหม
มันไม่ใช่กันนั้น
เอายังไม่เคยบอกว่ากันนั้นเลย
โอ้ย
จัดกันไหมฟันอะ จัดฟันกันไหม
ครูเบียร์อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะได้กินข้าวกินแกงยังค่ะกำลังน่ารักค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยคิดถึงไหมคนที่คิดถึงค่ะใจนะขอบคุณค่ะ
รวยแล้วหนึ่งรวยแล้วหนึ่ง
ดูสีอย่างชัดๆมันหลายสี มันเหมือนสีลุงเลยเอ้ยอะไรนะเขาเรียกเรนโบว์
บอกไปว่าเหรียญไพ่ว่ามึงเว้ย
มึงสภาพ
เล่นเนี่ย
แม่บอกว่า
วันนี้ว่าง
กำนันชวนเล่นไพ่
อุ้ย
ติดตามวิจัยอยู่
ไม่เอาหนามาพูดนี่
จริงๆอะไม่ใช่
ไม่เอา
มาพูดนิดนึง
จอยไม่ได้เป็นคนชวนน้องเลยนะทุกคน
กำนันชวนเล่นไพ่ค่ะทุกคน
ไม่จริง
จะมา ในดูสีผมพี่จอยก่อนพี่จอยเนี่ยสีแสกตามตรงนี้
เดี๋ยวเอาอันนี้ลงมาก่อน
พี่เนยยิ้มมาแต่ไกลเลยนะคะทุกคน สวยค่ะขอบอุ้ยมึงพอกูกับ
เออโอ๊ย
สวัสดีครับแตง
ทำอะไรอะ ไลฟ์
ของ ไม่พี่เนไม่สบายจริงๆ แต่ว่า
ต้องการคนดูแล
ใครดูแล
หนูไง
ไม่แต่พี่เนน่ะดื้อนะคะเพราะว่า พี่เนไม่กินยานะคะทุกคน ค่ายาแพงปานใดกับบ่หายเดี๋ยวค่ะคันซื้อมานั่งเมืองก็ซื้อคันบ่กินนะคะทุกคน บ่มียาพิเศษใดซ้ำมันสิ มันไม่มียาวิเศษไหนเท่ากับคนข้างกายหรอกนะคะทุกคน
นี่
โอ้ยคุณนาย อากาศแล้วพี่น้องข่อยอากาศแล้ว
<laughs> ไม่แต่ว่าพี่เนน่ะถึงยาจะแพงแค่ไหนอ่ะถ้าพี่เนไม่กินยามันก็ไม่หายถูกต้องไหม
ป้อนให้หน่อย
อะไรนะ
ป้อนให้หน่อย เอายาไหมพี่หน่อยปวดท้อง
อะไรนะคะ
ไปเอายาไหมพี่หน่อยแล้วกินยาอะไร
เป็นอย่างคนป่วยเขาคือแบบ อ่อนเก่งเหรอเขาเอื้อนอ่อนเก่งเหรอบ่น่าอ่อนเก่งหรอกนะ
นะครับไปเอายากินหน่อยเร็ว
กูว่าขี้ข้านนั่นล่ะ
กูเป็นม้ามืดแล้ว
เป็นมาเมื่อ
อุ๊ยคือหนาคือโอมแท้
กะกูเป็นม้ามืดแล้วเอา ไม่พี่เนน่ะเนี่ยพอป่วยมาแต่พี่เนป่วยมาเราอ้อนอย่างงี้ไม่ได้นะครับพี่เนครับ ถ้าวันหนึ่งพี่เนไม่มีหนูพี่เนจะไปอ้อนใครให้หาข้าวหาน้ำให้กิน ทะเลาะกันขนาดไหนเราก็หาหนูก็หา เมื่อมากหนูบอกเลยว่าเมื่อวานเป็นมือหนึ่งที่พี่เนหงุดหงิดมาก หงุดหงิดแบบเกือบทะเลาะกันหลายครั้งเลยแบบ คือถ้าทั้งที่ถ่ายงานอยู่แต่พี่เนอาการคือหงุดหงิดหนูรู้เลยแล้วหนูก็ไม่อยากพูดไม่อยากคุยด้วยนะหนูแบบคุยน้ำแต่ว่า เครียดให้บันไดศูนย์ให้บันไดก็ได้หาข้าวให้กินคือเก่านะคะเพราะจังใดก็ได้ดูแลกันนะคะยังตอนเนี้ย ก็ต้องหายาให้กินนะคะเพราะว่าบ่ลูกกินเองนะคะทุกคน เมื่อวานเกือบเป็นตีกันไปน้ำทางนะคะ เมื่อวานก็เกือบเป็นตีกันไปน้ำทางนะคะ เพราะว่า
นะ เร็วไปเอายากินหน่อย
เอา
ไปเอายากินหน่อย เร็ว
ไม่แล้วทีนี้อ่ะเราเกือบทะเลาะกันเลยเมื่อวานเกือบเป็น
เร็วไปเอายากินหน่อย
จับมือจับมือจับมือแล้วหนึ่งอะ
เร็ว
เป็นยังจังใช่ โอ้โห ป่วยแบบดูหน้าไม่น่าป่วยเลยนะ
เร็วไปเอายากินหน่อย
เอา
ไปเอายากินหน่อย เร็ว
ไม่แล้วทีนี้อ่ะเราเกือบทะเลาะกันเลยเมื่อวานเกือบเป็น
เร็วไปเอายากินหน่อยเร็วไปเอายากินหน่อยเร็วไปเอายากินหน่อย
จับมือจับมือจับมือแล้วหนึ่งอะ ฝนตกก็กางร่มหนาวก็ห่มผ้าไม่สบายก็กินยาที่พูดมาไม่ได้เป็นหมอนะคะเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงค่ะ น่ารักแล้วขอบคุณค่ะ แล้ว เป็นอากาศแล้ว ขอบคุณ
อากาศแล้วหนึ่งค่ะ
ที่เข้ามาเป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องมีภัย เก่งใจมูเลยเด้อเฮ็ดยังอ่ะเด้ออยากอายมูเลยเด้อ
ทำอะไรวะลืมดู
ทุกคนเป็น ป่วยแบบดูหน้าไม่น่าป่วยเลยนะ หัวที่แตกอะไรอย่างเงี้ย ตื่นอ่ะกินจิบนะคะเขาไม่ได้กินหมดเลย อันนี้เป็นยาแก้ปวดท้องนะคะ ฝนตกก็กางร่มหนาวก็ห่มผ้าไม่สบายก็กินยาที่พูดมาไม่ได้เป็นหมอนะคะเป็นห่วงค่ะ ไปถึงบอก FC ไม่ได้บอกพี่
ฮะ
บอก FC บอกพี่เนท ยากนะคะว่าเป็นลูกนะคะว่าเป็นเฮ็ดกับลูกนะคะหายาหาข้าวหาน้ำให้กินเครียดให้ปันใดก็ได้หาให้กินทั้งจมทั้งหาให้กินนะคะทุกคน
ปรับไปนะหมุนสไลด์ไปข้างเลย
ทั้งจมและทั้งต้องหายาให้กินนะคะ อันนี้ดูแลลูกหรือเปล่าใช่ไหมลูกเหรอคะ แม่แล้วหนึ่งค่ะแม่แล้วสองนะคะ นะ
เป็นแม่
อุ้ย
หยิบไปเลย
ไม่ค่ะ
หยิบไปหน่อย มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ตรงจู เล่นไปเรื่อย
ปวดมันเขาหูดังเหรอ ทำอะไรเกรงใจเพื่อนบ้างนะเพื่อนอยู่
อยู่กับซัมบยูเหมือนจิ้งจกในบ้านอะทุกคน
เอ้ยนี่แกทุกครั้งก็เป็นหมาเว้ยเกือบแทงเกือบมันเขาหูดังเหรอ ทำอะไรเกรงใจเพื่อนบ้างนะเพื่อนอยู่
อยู่กับซัมบยูเหมือนจิ้งจกในบ้านอะทุกคน
เอ้ยนี่แกทุกครั้งก็เป็นหมา
หยิบไปเลย
ไม่ค่ะ
หยิบไปหน่อย มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ตรงจู เป็นแม่ หยิบไปเลย
ไม่ค่ะ
หยิบไปหน่อย มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ตรงจู เป็นแม่ หยิบไปเลย
ไม่ค่ะ
หยิบไปหน่อย
I don't wanna steal your freedom. I don't wanna change your mind. I don't have to make you love me. I just wanna take your time. I don't wanna steal your freedom. I don't wanna change your mind. I don't have to make you love me. I just wanna take your time. I don't wanna steal your freedom. I don't wanna change your mind. I don't have to make you love me. I just wanna take your time. I don't want.
ฝนตกก็กางร่ม หนาวก็ห่มผ้า ไม่สบายก็กินยา ที่พูดมาไม่ได้เป็นหมอนะคะ เป็นห่วง เป็นห่วง เป็นห่วงค่ะ อยากใส่เดียวกับคนที่อยู่ในใจเธอเด้ เอ๊ะ ทำไมเป็นเรานะ
หมดหัวใจ เวลาจะหมุนไป แต่หัวใจ ของเราไม่เปลี่ยนแปลง เป็น ดังโชคชะตา สบตาเท่านั้น รู้เลย